สวัสดีครับมาพบกันอีกเช่นเคยนะฮะวันนี้ผมไม่ได้มารีวิวนะครับอย่างที่ผมสัญญากับทุกคนไว้นะฮะว่าตอนนี้channel เรานะครับผมได้ครบ หมื่น Subscribe นะครับโอ้โหปรบมือให้ตัวเองนะครับผมขอบคุณลูกค้าทุกท่านพ่อแม่พี่น้องทุกคนเลยนะครับที่มากด Subscribe แล้วก็ดูคลิปของเราติดตามเว็บไซต์ของเรา ok to home จนได้ยอด Subscribe ถึง หมื่น Subscribe เลยอย่างที่สัญญากันไว้ส่งข้อความมาโอ้โหโพสต์กันเต็มเลยอยากได้ของฟรีกันเหลือเกินนะฮะเรามีแจกอย่างแน่นอนนะครับรางวัลถึงห้ารางวัลด้วยกันไม่น้อยเลยทีเดียวมีอะไรบ้างเรามาดูกันนะฮะ นี่ นี่นะฮะนี่โอ้โหนี่นะครับและนี่นะครับผมสินค้าแต่ละตัวของเรามีอะไรบ้างที่เราจะให้ทุกคนได้รับไปแบบฟรีๆนะครับผมห้าตัวนี้นี่เลยใหญ่สุดๆสำหรับตัวนี้ Red Dragon Kumara นะครับผม Mechanical แท้คีย์บอร์ดตัวนี้บอกเลยว่าราคาไม่ธรรมดานะฮะเราเอามาแจกให้ลูกค้าที่น่ารักของเรานะครับผมสำหรับ หมื่น Subscribe นี่นะครับผมคือเมาส์นะครับ macro key นะครับจาก Neolution Esport นะครับตัวนี้คืออรุ่น Monster นะครับผมนี่สามารถตั้ง macro ได้มีไฟ แอล อี ดี นะครับ เจ็ด แอล อี ดี Color ให้ตั้งแบบสะใจมากๆสองรางวัลใหญ่ๆตัวนี้ก็อยากได้แล้วไม่พอเรายังแจกนี่ลำโพงนะครับผมเอาไว้ฟังเพลงนะครับลำโพงขนาดย่อมเลยสำหรับใครที่ไม่มีลำโพงฟังเพลงตัวนี้เป็นนับโบ เอ็น เอส ศูนย์หนึ่งศูนย์ นะฮะเอาไปฟังเพลงอีกโอ้โหครบสุดๆเลยสำหรับ Gaming Sport เอาใจอีกนะครับคือตัวนี้นะครับนี่เอาไว้พันแขนเวลานั่งเล่นสะดวกสบายมากๆหมวกนี่สุดเท่เลยนี่ใส่เข้าไปเท่สุดๆไปเลยสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับผม ห้ารางวัลใหญ่ๆสุดยอดใช่ไหมฮะนี่นะครับผมใส่ให้ดูนะครับเห็นไหมฮะเท่สุดๆไปเลยนะครับกติกาง่ายๆนะครับผมกดแชร์คลิปนี้อ่ะฟังดีๆนะฮะกดแชร์คลิปนี้แฮชแท็กว่า ok to home สิบ เค ย้ำอีกครั้งกดแชร์คลิปนี้ที่ท่านดูอยู่นะครับและแฮชแท็กว่า ok to home สิบ เค และอย่าลืมเปิดเป็นสาธารณะนะครับผมทางเรานะครับ ok to home จะเข้าไปตรวจสอบทุกท่านเองว่าท่านแชร์หรือเปล่าเฮ้ยท่านโกหกหรือเปล่าไม่ว่าจะเป็น แชร์แบบไหนเราจะเข้าไปตรวจสอบเองนะครับผมประกาศผลนะครับวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์นี้นะฮะผมนี่ที่ทุกท่านเห็นอยู่นี้จะเป็นสิ่งที่ทุกคนอยากครอบครองที่สุดได้ครอบครองกันอย่างแน่นอนร่วมสนุกกันเยอะๆนะฮะขอบคุณที่กด Subscribe มากๆเลยอย่าลืมติดตามเว็บไซต์ ok to home dot com กด Subscribe ผมด้วยสำหรับใครที่ยังไม่กดแวะมาเจอก็กด Subscribe ด้วยขอบคุณที่รับชมฮะ